สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังแนวเสือเฒ่าหลับไหล 16 Blocks คู่อึดทะลุเมือง จะเป็นยังไงเมื่อพระเอกของเรื่องนี้นั้น คือเสือเฒ่าที่หลับไหลอยู่ แต่ภารกิจวันนี้ทำให้พี่แก่นั้นต้องงัด skill เทพขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนชมคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนจุดจบจะเป็นยังไงนั้น ก็ไปดูกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เราก็จะเห็นกลุ่มตำรวจที่บุกไปจับผู้ร้ายถึงบ้าน ซึ่งก็จัดการได้สำเร็จซัดพวกมันหมอบลงไป ก่อนที่พระเอกแจ็คโมสลีย์ตำรวจนักสืบมีอายุท่าทางไร้เรี่ยวแรง จะเดินทางมาถึงที่นี่ ซึ่งเพื่อนตำรวจก็บอกให้พระเอกเอาตัวพวกมันกลับไป พระเอกเดินไปที่ครัว ก่อนที่จะหาเหล้ามานั่งดื่มชิลๆวันต่อมาพระเอกกลับไปทำงานตามปกติ ไปถึงเนี่ยก็เปิดใต้ลิ้นชัก ซึ่งเหล้าขวดเก่าก็หมดแล้ว ไม่นานหัวหน้าก็เรียกพบ และสั่งให้พระเอกไปรับตัวผู้ต้องหา เพื่อไปขึ้นศาลในเวลา 10 โมงที่ถนนอีกฝั่ง ใช้เวลาไม่นานเดินแค่ 16 บล็อกเท่านั้นทว่าพระเอกก็บอกว่าเขาออกเวรแล้ว ปกติเขาไม่เคยปฏิเสธ แต่ว่าครั้งนี้เขาเหนื่อยจริงๆ เมื่อคืนก็แทบไม่ได้นอนทว่าหัวหน้าก็บอกครับว่าเขานั้นไม่มีใครอีกแล้ว แค่งานเดียวง่ายๆ สรุปใครเป็นหัวหน้ากันแน่ สุดท้ายพระเอกก็ต้องรับทำครับเขาหยิบเอกสารมาอย่างเชื่องช้า สภาพพี่แก่นั้นดูไร้เรี่ยวแรงตลอดเวลา หัวหน้าทิ้งท้ายว่าพรุ่งนี้จะให้พระเอกมาสาย อีกด้านหนึ่ง ชายสองคนในรถตู้ก็เพิ่งรับปืนจากใครบางคน ดูเหมือนพวกเขาเนี่ยกำลังจะฆ่าปิดปากพยานที่พระเอกจะนำไปส่งศาลครับ เวลาเดียวกัน พระเอกก็รับตัวผู้ต้องหา เขาชื่อว่าเอ็ดดี้ เป็นชายผิวดำคนหนึ่ง ซึ่งตำรวจที่นั่นเนี่ยบอกว่าอีก1 ชั่วโมงค่อยมาใหม่ เพราะว่าอัยการสั่งให้เอ็ดดี้ใส่สูทและตอนนี้สูทยังไม่มา แต่พระเอกก็บอกว่าเอาตัวออกมาเลย เอ็ดดี้เป็นคนที่พูดมากครับและบ่นตลอดเวลาว่าตัวเองนั้นต้องใส่สูทไป พระเอกใส่กุญแจมือหยิบสมุดของเอ็ดดี้และบอกเดินไปทันที พระเอกพาอีกฝ่ายไปขึ้นรถ และก็เป็นดังคาดไว้ ชายสองคนในรถตู้ได้ขับตามพระเอกจริงๆ ซึ่งเอ็ดดี้เนี่ยมันก็พูดไม่หยุดชวนพระเอกคุยตลอดทาง ซึ่งตรงนั้นรถก็ติดจนพระเอกรำคาญ และก็ปิดกระจกกั้นภายในรถ พระเอกบีบแตรเช็ดเหงื่อเขาอยากไปส่งให้จบๆจะได้กลับไปนอนครับ แต่เหมือนว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว ชายสองคนขับรถมาชิดรถพระเอก พระเอกจอดรถที่ข้างทางแถวนั้น เอ็ดดี้มันก็บ่นทันทีว่าจะจอดทำไมยังไม่ถึงศาลเลย เขามีนัดสำคัญนะ พระเอกล็อกประตูและก็เดินไปซื้อเหล้าที่ร้านตรงข้าม พร้อมกับยาแก้ปวดด้วย เอ็ดดี้เนี่ยมันก็บ่นในรถว่าคิดแล้วตำรวจคนนี้มันแปลกๆ ตอนนี้ 8:18 น.ตอนนั้นเองครับชายคนหนึ่งก็มาที่กระจก และก็บอกเอ็ดดี้เปิดประตู แต่ว่าเอ็ดดี้ถูกใส่กุญแจมืออยู่ แล้วจู่ๆชายคนนั้นเนี่ยก็ชักปืนจะยิงเอ็ดดี้เซี่ยววิเป็นพระเอกครับที่ยิงฆ่าชายคนนั้นไป ผู้คนที่นั่นก็วิ่งแตกตื่น แต่ว่าชายรถตู้อีกคน มันก็ยิงมาใส่พระเอก แต่พี่แกก็หลบได้ทัน ก่อนจะรีบไปขึ้นรถ ซึ่งไอ้ชายรถตู้เนี่ยก็ถูกรถชนประตูร่วงไป พระเอกรีบเปิดประตูเข้าไปข้างในรถชายรถตู้ยิงมาไม่หยุดพระเอกถอยไปชนมันเต็มๆก่อนที่จะขับรถฝ่าถนนและก็จอดข้างทางแถวนั้นตอนนี้พระเอกตื่นตัวมากครับจากที่เคยเชื่องช้ามาตลอดเขารีบพาเอ็ดดี้ออกมาวิ่งไปหลบที่ตู้ตำรวจแถวนั้นพระเอกจะโทรไปรายงานศูนย์แต่ก็มีชายคนหนึ่งกำลังเดินมาเอ็ดดี้รีบก้มลงเพราะคิดว่าอีกฝ่ายจะยิงพระเอกจ่อปืนใส่ชายคนนั้นแต่ว่าเขาไม่ใช่คนร้ายตอนนี้พระเอกของเราเนี่ยขี้แกระแวงไปหมดแล้วครับเขาบอกเอ็ดดี้ออกมาพวกเขาเดินผ่านช่องตึกชายคนหนึ่งปิดถังเสียงดังพระเอกจ่อปืนใส่ทันทีไม่ว่าจะเสียงอะไรตอนนี้พระเอกของเราก็หลอนไปหมดแล้วชายคนนั้นก็ตกใจและก็วิ่งเตลิดหนีไปพระเอกพาเอ็ดดี้ไปหลบที่ร้านของดอมเพื่อนของเขาและบอกดอมเนี่ยรีบพาทุกคนออกไปจากที่นี่พระเอกหยิบเหล้าและก็โทรรายงานศูนย์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เอ็ดดี้เนี่ยก็ข้องใจไม่หยุดว่าพระเอกจะจอดรถทำไมคุณมันขี้เหล้าถ้าไม่จอดรถก็คงไม่เกิดเรื่องขึ้นพระเอกก็สั่งหุบปากก่อนที่จะยกเหล้าดื่ม ไม่นานแฟรงค์เพื่อนตำรวจพระเอกเนี่ยก็เดินทางมาถึงที่นี่แฟรงค์บอกว่าพระเอกทำได้เยี่ยมมากที่ยิงฆ่ามือปืนคนนั้นหลังจากที่ไม่ได้ลงมือนานจากนี้ก็แค่จับมือปืนอีกคนทุกอย่างก็จบแล้วแฟรงค์ที่เห็นพระเอกดูหอบเลยขอรับช่วงต่อซึ่งเอ็ดดี้เนี่ยก็สนับสนุนเต็มที่เป็นไอเดียที่เยี่ยมมากเขาบอกพระเอกหลายรอบแล้วว่าอย่าจอดรถซึ่งพระเอกก็ยังนิ่งและไม่นานเจอรี่ลูกน้องอีกคนของแฟรงค์เนี่ยก็เดินมาซึ่งเอ็ดดี้เห็นเจอรี่ก็ดูตกใจมากครับและเหมือนเขาจะกลัวด้วยพระเอกก็สังเกตได้ว่าเอ็ดดี้ต้องมีอะไรกับเจอรี่แน่แฟรงค์เนี่ยยื่นเหล้าให้พระเอกและบอกให้เพื่อนไปพักได้เลยพระเอกมองเจอรี่แล้วก็มองเอ็ดดี้ซึ่งเขาเนี่ยก็รู้ทันทีว่าเอ็ดดี้กลัวเจอรี่จริงๆพระเอกวางขวดเหล้าแฟรงก์ก็รู้ทันทีเขาเรียกพระเอกมาใกล้ๆและก็พูดบางอย่างจนเราได้รู้ว่าเอ็ดดี้เนี่ยเห็นเจอรี่ทำผิดและเมื่อขึ้นศาลเอ็ดดี้มันจะพูดทุกอย่างมันจะแฉเราทั้งหมดซึ่งจะปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้เด็ดขาดตอนนั้นลูกน้องแฟรงค์เนี่ยก็ไขกุญแจมือให้เอ็ดดี้แฟรงค์บอกพระเอกว่าความจริงแล้วต้องเป็นทิชตำรวจอีกคนที่จะมาส่งเอ็ดดี้แต่ทิชกลับไม่อยู่แฟรงค์บอกว่าพระเอกก็แค่อยู่ผิดที่ผิดเวลาเท่านั้นเองระหว่างพูดเนี่ยแฟรงค์ก็หยิบปืนพระเอกส่งให้ลูกน้องด้านหลังและแท้จริงแล้วพวกรถตู้นั้นก็เป็นแฟรงค์เองครับที่จ้างพวกมันมาเพื่อจะเก็บเอ็ดดี้เวลาเดียวกันการ์ดแฟรงค์เนี่ยก็เอาปืนพระเอกไปให้เอ็ดดี้จับและให้เขายิงใส่ร้านไปหนึ่งนัดเพื่อให้ลายนิ้วมือเอ็ดดี้ติดที่ปืนแฟรงค์ก็เสนอว่าเรื่องจะเป็นแบบนี้พระเอกยิงผู้ร้ายที่จะมาชิงตัวผู้ต้องหานั่นคือชายรถตู้2คนแล้วเอ็ดดี้มันแย่งปืนพระเอกไปและจับไว้เป็นตัวประกันจนพวกแฟรงค์มาถึงและช่วยทุกคนไว้เอ็ดดี้ตายและพระเอกรอดผลลัพธ์นี้ดีที่สุดสำหรับทุกคนพระเอกนิ่งไม่ตอบตอนนั้นเจอรี่ก็ชักปืนออกมาเพื่อจะปิดปากเอ็ดดี้แฟรงค์บอกว่าพระเอกก็แค่กลับไปนอนกับเธอคนนั้นชื่อว่าอะไรนะเจอรี่กำลังจะยิงเอ็ดดี้เสี้ยววิพระเอกยิงขาเจอรี่จากปืนลูกซองใต้โต๊ะและก็จ่อปืนใส่แฟรงค์ทันทีเขาบอกว่าเธอชื่อแครอลแฟรงค์ดูโกรธมากครับและบอกว่านายตัดสินใจผิดแล้วพระเอกบอกเอ็ดดี้ลุกขึ้นซึ่งอีกฝ่ายเนี่ยก็จับสมุดและฟาดหัวเจอรี่ไปหนึ่งทีแฟรงค์บอกว่าตอนนี้ 8:25 ลูกคุณอยู่ถึง 10 โมงเช้าเท่านั้น ถ้าไปช้าแค่นาทีเดียว ทั้งหมดก็ไม่สำคัญแล้ว แฟรงค์พยายามกล่อมพระเอกว่าอย่าออกจากประตูไปเลย แต่ก็ไม่ได้ผล และเมื่อพระเอกออกไป พวกแฟรงค์เนี่ยก็รัวปืนใส่หลายนัด แต่ก็ไม่โดน แฟรงค์บอกว่าพระเอกยิงตำรวจ ด้านพระเอกพี่แกเนี่ยก็ถามเอ็ดดี้ทันทีว่านายไปเห็นอะไรมา ซึ่งเอ็ดดี้เนี่ยเห็นเจอรี่เดินเข้าไปในบ้านของเขาครับ แล้วจ่อปืนใส่ชายคนหนึ่งอยู่ พระเอกรีบพาเอ็ดดี้หนีไป ด้านแฟรงค์เขาก็บอกผู้กองถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ พวกเขาต้องการล่าพระเอก และถ้าจำเป็นอาจจะต้องเก็บเขาด้วย แม้ว่าจะเคยเป็นคู่หูกันมา 25 ปี ด้านพระเอกเอ็ดดี้เนี่ยก็ขอบคุณที่ช่วยชีวิต แต่ว่าเขาก็พูดตามตรงว่าพระเอกไม่เหมาะกับงานนี้ แค่เดินยังจะหอบแล้ว เอ็ดดี้มันก็พูดตลอดทางครับตามประสาคนปากมาก ขณะที่พระเอกของเราพี่แกก็เอาแต่เงียบ พวกแฟรงค์เนี่ยก็ออกตามหาพระเอกเต็มที่ เขาบอกว่าพระเอกทั้งเมาและก็ไม่มีปืน เวลาเดียวกันบ๊อบลูกน้องแฟรงค์เนี่ยก็รายงานหัวหน้าว่าตอนนี้เขาอยู่หน้าตึกพระเอกแล้ว ซึ่งพระเอกก็กลับมาห้องเพื่อมาเอาปืนที่ซ่อนไว้ และเอ็ดดี้ก็ขอเข้าห้องน้ำล้างหน้า ก่อนที่จะถามพระเอกตรงๆ ว่าทำไมต้องยิงเพื่อนตำรวจด้วยกันเพื่อช่วยคนอย่างเขาด้วย ทั้งที่ก็ไม่รู้จักกัน แต่พระเอกก็เอาแต่เงียบตามสไตล์ ตอนนั้นเองครับบ๊อบที่อยู่หน้าห้องพระเอกเนี่ยเขาก็ได้ยินที่เอ็ดดี้พูดอยู่บ๊อบเนี่ยจะเปิดประตูเข้าไป และก็ต้องตกใจ เพราะว่าถูกพระเอกซ้อนแผน โดยให้เอ็ดดี้พูดในห้องคนเดียว พระเอกจ่อปืนใส่ และก็สั่งอีกฝ่ายวางอาวุธ ก่อนจะใส่กุญแจมือบ๊อบทว่าตอนนั้นเอ็ดดี้ก็ได้แอบหนีไปครับ พระเอกรีบวิ่งออกตามหา ตอนนั้นแฟรงก์ก็โทรมาหาบ๊อบพอดี เป็นพระเอกที่รับสาย แฟรงก์เห็นพระเอกไม่พูดอะไร ก็บอกทันทีว่าเอ็ดดี้มันหนีไปใช่ไหม แฟรงก์จึงเสนอให้พระเอกแกล้งตามหามัน แล้วไม่เจอ จากนั้นก็เลยกลับบ้าน แล้วปล่อยให้พวกแฟรงก์จัดการทว่าพระเอกก็เอาแต่เงียบ เขาออกตามหาเอ็ดดี้อยู่นาน จนไปเจอที่หน้ารถไฟ เอ็ดดี้จะไปศาลครับ เขาไม่ต้องการให้พระเอกช่วย เพื่อนกันก็ไม่ใช่ พระเอกจะพาเขาไปตายมากกว่า แต่แล้วตอนนั้นพวกเขาก็เจอการ์ดของแฟรงค์ทำให้ต้องหนีด้วยกันอีกครั้ง ทั้งสองไปถึงย่านไชน่าทาวน์แต่ก็เจอการ์ดล้อมหน้าหลังครับ พระเอกจึงพาเอ็ดดี้ไปบนตึก แต่ระหว่างที่เดินบนนั้น พระเอกก็โดนการ์ดแฟรงค์ยิงมือ สองฝ่ายยิงบวกกันครู่หนึ่ง ก่อนที่พระเอกจะรีบพาเอ็ดดี้ลงมา พวกเขาไปหลังร้านอาหาร แต่ก็เจอการ์ดมาดักหน้าอีก พระเอกยิงพวกมันบาดเจ็บ ตอนนั้นเองที่แฟรงก์ก็ยิงมาเช่นกัน สองฝ่ายอยู่คนละฝั่ง แฟรงก์บอกพระเอกว่าไอเด็กนั่นจะทำให้พระเอกตาย และเขามีเวลาทั้งวัน แต่พระเอกนั้นมีจำกัด การที่พระเอกช่วยเอ็ดดี้จะทำให้ชีวิตตำรวจ 6 คนต้องพังทลายลง แต่พระเอกก็บอกว่านี่ไม่เกี่ยวกับการพังชีวิตใคร ประเด็นคือตัวแฟรงก์ต่างหากที่ได้ล้ำเส้นเกินไป แฟรงก์ก็บอกทันทีว่าไม่มีอะไรล้ำเส้นทั้งนั้น มีแค่ต้องทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำ แฟรงก์เนี่ยยังได้บอกว่าพระเอกได้อ่านประวัติของเอ็ดดี้หรือยัง มันเป็นโจรโดยกำเนิด มันพกปืน ชีวิตมันส่วนใหญ่อยู่แต่ในคุก นายจะปกป้องคนแบบนี้งั้นหรือ ซึ่งเอ็ดดี้เนี่ยก็บอกว่าไม่จริง พระเอกต้องตัดสินใจ และเขาเลือกจะช่วยเอ็ดดี้ครับ แฟรงค์ยิงใส่พระเอกที่หนีเข้าลิฟต์ไป และก็สั่งการให้ปิดตึกนี้ พวกแฟรงก์ก็แยกกันไปดักทางออกต่างๆ ซึ่งเวลาเดียวกัน พวกพระเอกก็ไปขอหลบในห้องชายแก่คนหนึ่ง เขาทำการโทรหาอัยการของเอ็ดดี้บอกว่าตอนนี้อยู่ห่างจากศาล7บล็อก มีตำรวจเป็นขโยงที่ตามล่าพวกเขาอยู่ พวกมันต้องการปิดปากพยาน ยิ่งกว่านั้นยังมีสายของแฟรงค์อยู่ในองค์กรของอัยการด้วย มันคอยขายข่าวให้ตำรวจอัยการบอกว่าลูกขุนจะอยู่ถึง 10 โมงเท่านั้น พระเอกจึงบอกที่อยู่ไป ซึ่งอัยการเนี่ยจะส่งคนไปช่วย ด้านแฟรงค์พวกเขาก็ออกหาตัวพระเอกเต็มที่ พระเอกบอกเอ็ดดี้เปลี่ยนเสื้อเพราะว่าที่ใส่อยู่ตอนนี้มันเป็นของนักโทษ ตอนนั้นสายที่อยู่กับอัยการเนี่ยก็แจ้งแฟรงค์ครับถึงเลขห้องที่พระเอกหลบอยู่ เมื่อทราบแล้วแฟรงค์ก็บอกการทันที พวกนั้น 4-5 คนก็บุกไปห้องดังกล่าว แต่กลับไม่ใช่ห้องที่พระเอกอยู่ บ๊อบรีบบอกแฟรงค์ว่าพวกมันหลอกเรา ด้านพระเอกเขาเนี่ยก็กำลังจะออกมา แต่ก็เจอแฟรงค์มาดักหน้าพอดี แฟรงค์เนี่ยก็สั่งพระเอกวางปืนและบอกว่านายไม่โชคดีทุกครั้งหรอก เอ็ดดี้ที่อยู่ด้านหลังก็จ่อปืนใส่แฟรงค์และก็บอกกลับไปว่านายก็ไม่โชคดีทุกครั้งเช่นกัน และนี่ก็เป็นแผนพระเอกที่เตรียมไว้เช่นเคย พระเอกจะพาเอ็ดดี้ไปจากที่นี่ แต่อีกฝ่ายเนี่ยกลับจะยิงฆ่าแฟรงค์พระเอกก็บอกให้ใจเย็นไอ้หนู เอ็ดดี้มีความฝันอยากที่จะทำเค้กไม่ใช่หรือ ถ้าเหนี่ยวไกตอนนี้โอกาสนั้นจะหมดไปทันที สุดท้ายเอ็ดดี้ก็ยอมวางปืน แฟรงก์ก็บอกอดีตคู่หูว่านายมันบ้าไปแล้วที่ให้ปืนเอ็ดดี้ พระเอกนิ่งไม่ตอบ ตัดมาอีกทีพระเอกก็หนีไปแล้ว การ์ดเนี่ยก็รีบไขกุญแจให้กับแฟรงค์ซึ่งพวกพระเอกหนีไปทางใต้สองฝ่ายก็ล่ากันบนถนนอีกครั้งครับท่ามกลางผู้คนมากมาย พระเอกขึ้นรถเมล์ไป แต่การ์ดแฟรงค์เนี่ยก็เห็นเข้าพอดี พระเอกที่ถือปืนอยู่ เขาก็บอกคนขับว่าขับต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งผู้โดยสารเห็นปืนเนี่ยก็ตกใจ แต่เอ็ดดี้ก็พยายามพูดให้สงบลงทว่าก็มีชายใส่สูทคนหนึ่งที่ได้แอบโทรหาใครบางคน การ์ดแฟรงค์ยังวิ่งตามไม่หยุดพระเอกก็สั่งคนขับเลี้ยวขวา การยิงใส่ยางรถเมล์ผู้โดยสารเนี่ยก็โวยวายกันใหญ่ และด้านหน้าก็มีรถคันหนึ่ง คนขับจึงหักเลี้ยว จนพวกเขาพุ่งเข้าชนรั้วเต็มๆ กาสองคนเข้าประชิดรถเมล์พระเอกเนี่ยก็สั่งผู้โดยสารหมอบลง การยิงใส่ยางรถ และก็รายงานแฟรงค์ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว พระเอกก็บอกผู้โดยสารลุกขึ้น ไปยืนที่ข้างหน้าต่าง พวกเขาจะไม่ยิงคุณหรอก แฟรงค์มองหน้าพระเอกผ่านกระจก ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 9:19 นาทีครับ พระเอกมีเวลาอีกประมาณ 40 นาที ในการพาเอ็ดดี้ไปยังศาลก่อนที่ลูกขุนจะไม่อยู่ ตอนนั้นเองครับผู้การเนี่ยก็มาถึงพอดี เขาบอกผู้กองว่าพระเอกมีพยานในครอบครอง เราต้องใช้ไม้อ่อนกับเขา แฟรงค์เนี่ยก็เข้าไปบอกผู้การว่าเป็นความผิดเขาเอง เขาคิดว่าจะจัดการพระเอกได้ ไม่คิดว่าจะเลยเถิดขนาดนี้ พระเอกก็สั่งผู้โดยสารให้เอาหนังสือพิมพ์ไปปิดกระจกไว้ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ยอมทำตามแต่โดยดี พวกแฟรงค์และผู้กองก็บอกผู้การว่าหลังจากที่พระเอกยิงขาเจอรี่ เขาก็เป็นบ้าไปเลย และเขาจะไม่ลงจากรถแน่ ซึ่งไมค์จากทีมเจรจาเมื่อมองไปยังรถเมล์ก็พูดออกมาทันทีว่าพระเอกฉลาดมาก พระเอกบอกผู้โดยสารว่าทุกคนจะปลอดภัยดี จงเดินไปอยู่ท้ายรถผมเป็นตำรวจ ไมค์ขอเจรจากับพระเอกเขาเดินไปส่งมือถือให้ไมค์ก็ถามว่าในรถเนี่ยมีผู้โดยสารเท่าไหร่ซึ่งมีทั้งหมด31คนครับแต่พระเอกบอกไปว่า40ไมค์บอกว่าถนนเส้นนี้ปิดแล้วมีหน่วยจู่โจมด้วยพระเอกมาได้แค่นี้แหละเราอยากจะให้เรื่องนี้จบลงด้วยดีพระเอกตัดสายไปซึ่งเอ็ดดี้ก็ไปคุยกับสาวน้อยและก็ผู้โดยสารซึ่งนักแม่นปืนเนี่ยก็ประจำตำแหน่งพร้อมยิงทุกเมื่อเอ็ดดี้เปิดสมุดซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นสูตรการทำเค้กครับเขาสอนเด็กทำเค้กรสสตรอเบอรี่ด้วยพระเอกก็แอบแปลกใจที่แกนิ่งครุ่นคิดก่อนที่จะโทรไปหาไมค์เขาบอกว่าต้องการให้อีกฝ่ายเนี่ยส่งอัยการของเอ็ดดี้มาที่รถรวมถึงนักข่าวด้วยต้องมาภายใน15นาทีไม่งั้นพระเอกจะยิงผู้โดยสารทิ้งทีละคนครับแล้วก็โยนออกมานอกรถซึ่งแฟรงค์ได้ยินก็ยิ้มพระเอกโยนมือถือทิ้งออกมาก่อนจะบอกให้ผู้โดยสารทุกคนเนี่ยลงจากรถได้ไม่มีใครมาที่นี่หรอกซึ่งเอ็ดดี้ก็งงพระเอกบอกทันทีว่าไม่เกิน5นาทีพวกมันจะบุกรถคันนี้แล้วฆ่าพระเอกรวมทั้งเอ็ดดี้นายจะไม่ได้ให้การมันจบแล้วเราแพ้กระทั่งพระเอกมองไปยังชายใส่สูทคนหนึ่งเขาก็ครุ่นคิดบางอย่างด้านแฟรงค์เขาก็บอกเรหัวหน้าหน่วยจู่โจมว่าจงจำไว้พระเอกยิงตำรวจ2คนหน่วยจู่โจมกว่า10คนเนี่ยทำการล้อมรถเมล์ไว้ครับไม่นานพระเอกก็ปล่อยผู้โดยสารลงมาพระเอกบอกเอ็ดดี้ที่ได้เปลี่ยนชุดมาใส่สูทแล้วว่าพ้นจากที่เกิดเหตุให้เดินไปจากที่นี่ทันทีเดินไปเรื่อยๆจากนั้นเอ็ดดี้ก็เดินปนไปกับตัวประกันซึ่งแฟรงก์ก็ไม่ทันสังเกตผู้โดยสารลงจากรถเมล์เว้นพระเอกคนเดียวที่ไปนั่งเบาะคนขับพวกผู้กองเนี่ยก็แปลกใจว่าพระเอกจะทำอะไรเขาถามแฟรงก์แต่อีกฝ่ายก็ไม่รู้ทั้งสองมีปากเสียงกันด้วยแฟรงก์พุ่งไปหาชายผิวดำคนหนึ่งเพราะคิดว่าเป็นเอ็ดดี้แต่กลับไม่ใช่ครับชายคนนั้นก็บอกว่าเอ็ดดี้ได้เปลี่ยนชุดไปใส่สูทสีเทาพระเอกที่อยู่บนรถเขาก็เจอเครื่องบันทึกเสียงของผู้โดยสารคนหนึ่งด้านนอกตอนนั้นการ์ดเนี่ยก็รายงานว่านับผู้โดยสารแล้วมีจำนวน31คนยังเหลืออีก8คนบนรถแต่คนขับก็บอกว่ามีพระเอกเพียงคนเดียวที่อยู่บนนั้นหน่วยจู่โจมเนี่ยก็รีบตรงไปที่นั่นทันทีแฟรงก์ก็สั่งการการ์ดตัวเองให้ออกตามหาเอ็ดดี้อีกครั้งเพราะถ้าพระเอกยังอยู่ที่นี่ไอเด็กคนนั้นก็ต้องอยู่แถวนี้ด้านพระเอกที่แกเนี่ยทำการบันทึกเสียงเขาบอกชื่อตัวเองและรหัสนี่คงเป็นคำสั่งเสียครั้งสุดท้ายเวลาเดียวกันเอ็ดดี้ที่ยืนอยู่กับผู้โดยสารซึ่งนักแม่นปืนหลายคนเนี่ยก็จ่อปืนไปยังรถเมล์เอ็ดดี้ครุ่นคิดบางอย่างและสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่คิดว่าควรครับโดยเดินออกไปกลางถนนบอกกับตำรวจว่าอย่าเพิ่งยิงอีกฝ่ายนี้ก็งงว่ามึงเป็นใครแฟรงค์เนี่ยก็มองตามอย่างตกใจและแน่นอนเขาจ่อปืนใส่เอ็ดดี้เพื่อจะฆ่าปิดปากลงซะแต่ผู้กองเนี่ยก็ห้ามไว้ได้ทันเอ็ดดี้ขึ้นไปบนรถเมล์พระเอกเห็นก็บอกทันทีว่าฉันจะบ้าตายจากนั้นพระเอกก็ขับรถเมล์ออกจากที่นั่นครับหน่วยจู่โจมเนี่ยก็โยนระเบิดควันเข้าไปรถยังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆตำรวจเนี่ยก็ยิงมาไม่หยุดพระเอกสั่งเอ็ดดี้หมอบลงรถเมล์ไปหยุดที่ซอกตึกหน่วยจู่โจมก็บุกเข้าไปข้างในแต่กลับไม่พบใครแล้วแฟรงค์เห็นแบบนั้นก็เดือดมากๆ ฉากตัดมาพระเอกหนีออกมาได้ ซึ่งเอ็ดดี้ถูกยิงครับ พระเอกขอยืมมือถือชายคนหนึ่ง และก็โทรหาใครบางคนก่อนที่จะพาเอ็ดดี้ไปหลบในโกดังแถวนั้น เอ็ดดี้ก็พูดขึ้นว่าการจะเปิดร้านเบเกอรี่ต้องใช้เงินมากถึง 31,000 ดอลลาร์ ไม่นานไดแอนน้องสาวพระเอกที่เป็นกู้ภัยเนี่ยก็มาถึง เธอพาทั้งสองไปบนหลังรถ ไดแอนทำการห้ามเลือดให้เอ็ดดี้แต่ก็ต้องเย็บแผลอยู่ดี พระเอกบอกให้เย็บบนนี้เลยเพราะว่าต้องไปศาลในอีก 20 นาที ไดแอนเนี่ยก็เริ่มลงมือ จากนั้นก็ขับไปยังศาลระหว่างนั่งรถเอ็ดดี้ก็ถามขึ้นว่าพระเอกชอบหน้าเค้กแบบไหน เดี๋ยวจะส่งมาให้ แต่พี่แกเนี่ยไม่ชอบเค้กครับ ตอนนั้นพวกแฟรงก์ก็มาดักหน้า มันสั่งไดแอนเปิดหลังรถ แต่กลับไม่เจอใครทั้งนั้น เป็นพระเอกที่ซ้อนแผนโดยขึ้นไปอีกคันอีกเช่นเคย และตอนนี้ก็มาถึงหน้าศาลแล้ว เอ็ดดี้เนี่ยก็กำลังจะลงไปให้การ แต่อยู่ๆพระเอกก็บอกครับว่าเขาให้ทำแบบนั้นไม่ได้ คนที่เอ็ดดี้กำลังจะไปให้การเอาผิดนั้น หนึ่งในนั้นก็มีพระเอกด้วย เขาเองก็ทำผิดเหมือนกับพวกแฟรงค์ทำเรื่องเลวๆ แต่เขานั้นจะปล่อยเอ็ดดี้หนีไป บอกแล้วเขาไม่ใช่คนดี แต่เอ็ดดี้เนี่ยก็บอกว่าถ้าพระเอกไม่ช่วยเขาไว้ วันนี้เขาคงตายไปแล้ว ทั้งสองต่างขอบคุณกันและกัน และบอกลากันอย่างสุดซึ้ง แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ถือว่าคือมิตรภาพที่ดีต่อกันครับ พระเอกทิ้งท้ายว่าฝากทักทายผู้หญิงคนนั้นที่เอ็ดดี้จะไปหาด้วย อีกฝ่ายก็ยิ้มตอบรับ พระเอกเดินเท้าไปยังศาลแต่ก็ได้เจอแฟรงค์ที่มาดักหน้า ซึ่งอีกฝ่ายเนี่ยก็ถามหาเอ็ดดี้ทันที พระเอกก็บอกไปตามตรงว่าเขาปล่อยไปแล้ว แฟรงก์ก็บอกว่าพระเอกจะให้การกับลูกขุนว่ายังไงล่ะ จะแฉตัวเองด้วยงั้นหรือ ซึ่งไม่ว่าจะพูดอะไร พระเอกจะไม่มีโอกาสได้พูดมันแล้วเพราะว่าจะต้องตายที่นี่ ทั้งสองเนี่ยยังได้พูดกันถึงอดีต จนได้รู้ครับว่าครั้งหนึ่งแฟรงค์เนี่ยก็เคยฆ่าผู้บริสุทธิ์เพื่อไม่ให้มาเปิดโปงพวกเขาด้วย และครั้งนั้นพระเอกเนี่ยก็เห็นดีเห็นงามด้วย แต่ตอนนี้พี่แกสำนึกได้แล้วว่าไม่ควรทำแบบนั้นเลย แฟรงก์ก็เดือดเขาเอาแต่พูดว่ามันจะทำลายคดีของเราจะให้เขาทำยังไงล่ะ พระเอกยกมือขึ้น ส่งสัญญาณไม่สู้ และก็ยื่นปืนตัวเองให้แฟรงค์บอกว่าเขาไม่ต้องใช้มันแล้ว พระเอกจ้องหน้าแฟรงค์อยู่นาน ก่อนที่จะเดินขึ้นลิฟต์ไป ซึ่งแฟรงค์เนี่ยก็ยิงอดีตเพื่อนรักไม่ลง เขาบอกบ๊อบที่อยู่ด้านบนว่าพระเอกกำลังขึ้นไป เก็บเขาซะ พระเอกไปถึงหน้าศาลตำรวจเห็นเข้าเนี่ยก็รีบจ่อปืนใส่ทันที พระเอกบอกอย่างสงบว่าเขาไม่มีปืน อย่ายิง เรียกอัยการมาด้วย แต่อีกฝ่ายเนี่ยก็บอกให้ทำตามซะ คุกเข่าลง นักแม่นปืนด้านบนก็เล็งมายังพระเอก เมื่ออัยการมาถึงก็ถามหาพยานทันที แต่พระเอกก็บอกว่าเอ็ดดี้มาไม่ได้ เขาจะมาแทน โปรดลดปืนลงด้วยอัยการเนี่ยก็สั่งลดปืนลง ซึ่งบ๊อบที่จะสังหารพระเอกก็ยังไม่มีจังหวะลงมือครับ พระเอกบอกอัยการว่าเขามีหลักฐานที่ตำรวจพยายามปิดปากพยาน พระเอกบอกชื่อพวกแฟรงค์รวมถึงตัวเขาด้วย ซึ่งนักแม่นปืนด้านบนก็เห็นบ๊อบด้านหลังที่กำลังจะยิงฆ่าพระเอกเสี้ยววินักแม่นปืนคนนั้นก็เหนี่ยวไกสังหารบ๊อบ ซึ่งแฟรงค์เนี่ยก็มาเห็นเข้าพอดี และพระเอกก็เปิดเครื่องอัดเสียงที่เขาได้คุยกับแฟรงค์ด้านล่าง และนั่นก็มีคำสารภาพที่แฟรงค์เนี่ยพูดออกมาทั้งหมดในการสังหารผู้บริสุทธิ์คือไม่ให้เปิดโปงพวกเขาครับ ซึ่งก็ชัดเจนมากๆ แฟรงก์ก็ยืนนิ่งยอมรับชะตากรรมอัยการเนี่ยก็พาพระเอกเข้าไปข้างใน ซึ่งแฟรงค์เนี่ยก็น่าจะถูกจับในเวลาต่อมา หลายวันผ่านไปภายใต้บรรยากาศหิมะตกไดแอนน้องสาวพระเอกได้รับพัสดุ ซึ่งคือเค้กวันเกิดพร้อมกับจดหมาย เพราะว่านี่คือวันเกิดของพระเอกครับไดแอนก็ยกเค้กนี้ไปให้พี่ชาย และพอพระเอกมองดูดีๆแล้วเนี่ยแท้จริงแล้วมันเป็นเค้กที่เอ็ดดี้ส่งมาให้เขาไดแอนส่งจดหมายที่เอ็ดดี้แนบมาด้วย พระเอกก็นิ่งอ่าน ซึ่งเอ็ดดี้ก็ได้บอกว่าเขาสบายดี ตอนนี้ก็ได้เปิดร้านเบเกอรี่เป็นของตัวเองตามความฝันแล้วด้วย พระเอกก็น้ำตาซึมเล็กๆ พวกไดแอนและเพื่อนก็ยิ้ม ก่อนที่จะถ่ายรูปพระเอกที่ถือรูปเอ็ดดี้กับร้านเบเกอรี่ แล้วหนังก็ตัดจบไปอย่างสวยงามครับ และนี่คือ 16 Blocks คู่อึดทะลุเมือง ซึ่งก็ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 6.6 เต็ม 10 คะแนนครับ และ Rotten ฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยให้ไปที่ 56%ฝั่งคนดู 57%ใครชอบแนวนี้ก็กดบวก1มาได้ครับ สามารถชมเต็มเรื่องได้ที่ Prime Videos และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ